คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ข่าวนี้ต้องบอกว่าหลักฐานนี่คาตาเลยนะคะเป็นสุนัขพิทบูหนีออกจากบ้านแล้วก็เข้าไปไล่กัดไก่ของเพื่อนบ้านทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไปถึงค่ะภาพที่เห็นมีไก่ยังคาบอยู่เลยนะคะไปชมภาพกันค่ะ
ลูกหัวมาได้ลูกหัวมาได้ไม่ต้องการดอก เอามือมา หลักฐานคาปากครับ หลักฐานคาปากครับ
โอ้ภาพนี้ปฏิเสธได้ยากแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขายังบอกเลยบอกว่าโอ้โหหลักฐานคาปากขนาดนี้
ครับ
ดิ้นไม่หลุดเสียแล้วสำหรับเจ้าหัวขโมยตัวนี้นะคะที่หลุดออกมาจากบ้านแล้วก็ไปไล่งับไก่ของเพื่อนบ้านจนตายแล้วก็ไม่ได้งับ
โอ้โฮ เออ
1-2 ตัวนะข้อมูลบอกว่าทั้งเล้าเลยค่ะไม่รอดสักตัวเลยคุณแบงค์
เกลี้ยงเลยเหรอ
เกลี้ย
โอ้โฮแล้วคือจังหวะแบบนี้คือยังไม่ยอมปล่อยเลยนะ
งเล้า คือคาบมาตลอดทางอ่ะ
ยังไม่ยอมปล่อยอะ ครับ
คือคาบมาตลอดทางนะคะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเดือดร้อนไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยตำรวจก็ต้องช่วยกันจับอย่างที่เห็นนะคะหลายคนเขาก็บอกว่าอุ้ยพิษบูไม่กล้าเลยเจ้าของเล้าไก่เขาก็ไม่กล้าจะไปช่วยไก่ของตัวเองนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวพิษบูดุใช่ไหม
อืม อา หลายคนกลัว
หลายคนกลัวนะคะก็เลยเป็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่จะดึงยังไงอ่ะมันก็ยังคาบไก่ไว้อยู่นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะเป็นภาพนี้ที่ให้เห็นกันทีนี้เจ้าที่เขาก็บอกว่ายังโชคดีนะที่เจ้าพิษบูตัวนี้มันยังพออิ่มท้องก็ไม่ได้ดุร้ายนะคะพอคุยกันรู้เรื่องยังคาบไก่ออกมาคล้ายกับเหมือนสำนึกผิดอะ
อืม
ทำหน้าตาละห้อยเหตุเกิดที่ชุมชนตาลแคนค่ะที่เขตเทศบาลมุกดาหารหัวขโมยรายนี้อย่างที่เราได้เห็นภาพไปก็คือเป็นสุนัขสายพันธุ์พิษบูอายุราวๆน่าจะประมาณ1ปีเจ้าของไก่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าหมาตัวนี้น่าจะเป็นหมาของเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ไม่ไกลกันออกไปเนี่ยแหละโดยเจ้าของหมาเขาไม่อยู่บ้านพาครอบครัวไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะคะแล้วอาจจะขังหมาพิษบูไว้ทีนี้พอขังไว้น้องอาจจะซนหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เลยหลุดออกมาทีนี้เขาก็เลยไปดูกำแพงบ้านเนี่ยค่ะของเจ้าของพิษบูเนี่ยแหละก็ปรากฏว่ากำแพงของบ้านหลังนี้มีร่องรอยของการขุดจนดินเนี่ยทรุดตัวลงไปแล้วเข้าใจว่าหมามันคงมุดกำแพงออกมาก็เข้าไปกัดกินไก่ในเล้าจนตายไป5ตัวมูลค่าความเสียหายณขนาดนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทไปฟังเสียงเจ้าของไก่กันหน่อยค่ะ
มันบ่ค่อยได้ปล่อยออก แล้วก็บ่เคยเห็นอีกนะตัวนี้มัน
มูลค่าความเสียหายมาเท่าไหร่เพ่
ก็ <laughs> ไก่ตัวนั้นนั่น ของทางสกลนะครับ
รวมๆถึงหมื่นไหม
คือสีพ้นนอดครับ
แต่คราวนี้ก็จับคนร้ายได้ชัดเจน
จับคนร้ายได้ชัดเจนนะคะทีนี้แล้วถามว่าอ้าวแล้วเจ้าของเจ้าพิทบูเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบนะ
โอ้โห ครับ
ต้องรอให้เขากลับมาเนี่ยภาพนี้ยังแทะไก่อยู่เลยอะ
นี่คืออยู่ในเล้าไก่ถูกไหม
ในเล้าไก่ค่ะแล้วก็แทะไก่แบบนี้ไก่สดๆเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปถึงอ่ะคือน้องก็ไม่ได้ดุร้ายอะไรนะเข้าใจว่าอิ่มท้องแล้วแหละก็เลยส่ายหางดุกดิกดุกดิกแบบนี้
อ๋อ ครับ กินไปหมดเล้าแล้ว
หมดเล้าแล้วจริง
โอ้แต่ถ้าเกิดเป็นไก่ชนนะผมว่าโอ้โหเจ้าของนี่ช้ำใจกว่านี้นะนี่ไก่
มูลค่าน่าจะสูง
ทั้งเล้าก็ 5-6 พันแล้วนะก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วตอนนี้เขาบอกว่าเอาเราจะเอายังไงกันล่ะก็ต้องรอเจ้าของพิทบูตัวนี้กลับมาจากต่างจังหวัดก่อนแล้วก็มาเคลียร์เรื่องของค่าเสียหายนะคะ
อืม ครับ